บทที่เจ็ด ในหุบเขา ชายอคันตุกะเล่าเรื่องถึงตอนที่แล้วมา ซึ่งเท่ากับฟื้นความหลัง ทำให้เต็มตื้นตันใจ จนถึงนิ่งอั้นไปเป็นครู่หนึ่ง เอามือประทับหน้าผากถอนหายใจยาว แล้วจึงเล่าเรื่องต่อไป ดูก่อนภารดา สรุปเรื่องที่เล่ามาแล้ว คือข้าพเจ้าได้ไปหาคู่รักทุกคืน ขาดเสียไม่ได้เลย ประหนึ่งว่าตกอยู่ในห้วงความเมากามสุข และดูเหมือนว่าเท้าจะไม่ได้ถูกดินฉะนั้น ครั้งหนึ่ง อดอยู่ไม่ได้ต้องหัวเราะออกมาดังๆ ที่เคยได้ยินบางคนพูดว่า โลกเรานี้มีแต่ทุกข์ และยังจะคิดหนีโลกไม่ปรารถนามาเกิดอีกเล่า ข้าพเจ้าร้องว่าโสมทัต คนเราบางคนนี่ช่างโง่บัดซบจริง ดูเหมือนว่าโลกเรานี้ จะหาที่มีความสุขเลิศยิ่งกว่าลานอโศกนี้ เป็นไม่มีแล้ว แต่ข้างล่างแห่งลานอโศกลงไป เป็นเหวลึก คือหุบเขา ข้าพเจ้ากับโสมทัต กำลังป่ายปีนอยู่ขณะที่กล่าวคำข้างต้นนี้และดูเป็นทีจะให้ข้าพเจ้าทราบว่า ความสุขของโลก ก็มีความทุกข์เกิดเป็นคู่ปรับกันไป เพราะในขณะนั้นเองมีผู้ร้ายหลายคน กลุ่มรุมเข้ามาทำร้ายเรา ผู้ร้ายนั้นจะมีกี่คนไม่ทราบ เพราะมืดตื้อมองไม่เห็นตัวกัน เคราะห์ดีอยู่หน่อย ที่ได้ชัยภูมิด้านหลังเป็นหิน เอาหลังยันหน้าเข้าสู้ศัตรูได้สะดวก เพราะไม่ต้องพะวงการสกัดหลัง เมื่อรู้สึกดังนี้ ก็ใจชื้นไม่เสียสติ เริ่มรับมือศัตรูเพื่อป้องกันชีวิตและความรัก กัดฟันสงบเงียบคอยที และเอาอาวุธออกกวัดแกว่งทิ่มแทงอย่างใจเย็น แต่ปรปักษ์ของเราร้องเอะอะดังปีศาจ เพื่อกระตุ้นพวกของมันให้รุกหน้า สังเกตตามเสียงพวกศัตรู เห็นจะมีจำนวนแปดหรือสิบคน ถึงแม้พวกมันจะรู้รสว่า มาเผชิญกับนักฟันดาบอย่างชำนาญ คือเราทั้งสองคนก็ดี กระนั้นฐานะของเราก็ไม่สู้จะดีนัก พวกมันสองคนถูกอาวุธของเรา ล้มกลิ้งไปปะทะพวกมันเอง กระทำให้ไอ้เหล่าร้ายที่เหลือทำการไม่ได้ถนัด กลัวจะไปสะดุดพวกมันเอง จะเสียหลักให้โดนอาวุธของเราได้ง่าย สังเกตว่า พวกมันถอยห่างไปสักสองสามก้าว เพราะไม่ได้ยินเสียงมันหายใจรดหน้าเราเหมือนก่อนๆข้าพเจ้ากระซิบบอกโสมทัตสองสามคำแล้วเราขยับถอยเลี่ยงเข้าไปสามสี่ก้าว เพื่อลวงศัตรูให้มันเข้าใจว่า เรายังอยู่ในที่เดิม มันได้พุ่งปราดแทงเข้ามาตรงนั้น ปลายดาบได้กระแทกเข้ากับหินงอหักฝ่ายเราจะทิ่มแทงเสียบชายโครงได้ง่ายดาย เวลาเราเลื่อนย้ายที่ได้พยายามไม่ให้มีเสียงแม้แต่น้อย แต่จะเป็นด้วยมันหูไว ได้ยินหรืออย่างไรไม่ทราบ มันจึงพุ่งใส่ไปตรงที่ซึ่งเราย้ายมา ทันใดนั้น เห็นแสงไฟเป็นเส้นนิดไปติดอยู่ที่ผนังหิน เหลียวดูก็เห็นแสงออกมาจากที่อะไรอย่างหนึ่งซึ่งใช้ต่างตะเกียงและเห็นจมูกและในตาโผล่ออกมาจากผ้าคลุม ไม้ไผ่ที่เราใช้สำหรับป่ายปีนยังอยู่ในมือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเอาไม้ไผ่ทิ่มออกไปเต็มแรงตรงที่เห็นว่าเป็นคน เสียงร้องแหลมและแสงสว่างก็ดับวับแล้วได้ยินเสียงดังปุเป็นอันแสดงให้เห็นเป็นพยานว่าฝีมือพุ่งเหลาได้ผลสมประสงค์ในตอนที่พวกมันตกตะลึงกันนี้เอง เราได้ช่องรีบสาวก้าวหนีไปยังที่เรามา พวกเราชำนาญลู่ทางได้ดี เพราะขึ้นลงเสียจนเจน จึงทราบว่าทางหนีต่อไปเป็นซอกแคบเข้ามีหนทางที่จะปีนป่ายขึ้นไปได้ง่ายกว่าที่แล้วมา เป็นคราวเคราะห์ดีที่ไอ้เหล่าร้ายเลิกไล่ตามมาเพราะมืดมาก ส่วนข้าพเจ้าชักจะหมดกำลังรู้สึกว่ามีบาดแผลหลายแห่งโลหิตไหลออกมาก สหายข้าพเจ้าก็ต้องอาวุธเหมือนกันแต่ไม่ฉกรรจ์เท่ากับข้าพเจ้า ครั้นลงมาถึงที่ราบได้แล้ว ก็ฉีกเสื้อผ้าเอามาพันแผลชั่วคราว ข้าพเจ้าเกาะโสมทัตพยุงตัวกลับมาถึงที่พักได้ และต้องนอนเจ็บอยู่กับที่หลายสัปดาห์ ข้าพเจ้าต้องนอนป่วย มีความเดือดร้อนถึงตรีคูณ ไหนแผลที่ถูกอาวุธจะเป็นพิษปวดรวดร้าว มีไข้เข้าแทรกทับ ไหนจะคิดถึงคู่รักแทบใจจะขาด ซ้ำยังเกิดปริวิตกอย่างใหญ่เข้ามาถม กลัวนางจะต้องเจ็บไข้ได้ทุกข์ถึงแก่ชีวิต เพราะรูปร่างแบบบางราวกับดอกไม้อันบอบบาง ไฉนจะทนฟังข่าวเรื่องข้าพเจ้าเจ็บหนักอยู่ได้ เมธินีผู้ภักดีได้ไปเยี่ยมเยียนส่งข่าวทั้งสองฝ่ายให้ทราบทุกวัน ซ้ำไม่ลืมนำเอาความรักความคิดถึงมาเล้าโลมใจเสมอ ได้ส่งดอกไม้ฝากไปมาจนข้าพเจ้ากับวาสิฏฐีใช้พูดกันด้วยเครื่องหมายของดอกไม้ได้ชำนาญ ต่อมาเมื่อกำลังค่อยฟื้นดีขึ้นอย่างเดิมบ้างแล้ว ก็บอกข่าวกันทางกาบกลอนอันไพเราะ ความเป็นไปเพียงเท่าที่เล่านี้ก็จะพอทนนอนเจ็บอยู่ได้ แต่บังเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้วิตกถึงการภายหน้ามาก ข้าพเจ้าจะขอกล่าวในที่นี้ด้วยว่า เรื่องที่เราถูกประทุษร้ายนี้ ไม่ใช่ลี้ลับที่จะไม่รู้ว่าใครเป็นผู้คิดร้าย แท้จริงผู้คิดร้าย คือไอ้สาตะเคียนบุตรประธานมนตรี ซึ่งเป็นผู้ที่เข้ามาแย่งลูกครีจากข้าพเจ้าในอุทยานบ่ายวันที่ข้าพเจ้าไม่ลืมเลย มันเองเป็นผู้จ้างไอ้เหล่าพานมาทำร้าย ทั้งนี้ไม่ใช่อื่นไกล คงเป็นเพราะมันสังเกตเห็นข้าพเจ้าไม่กลับไปกับท่านราชทูต เกิดความสงสัยคอยด้อมสะกดรอยดูอยู่ จนทราบว่าไปที่ลานบ้านนายช่างทองเสมอทุกคืน อนิจจา ลานอโศกของเรานี้หนอ บัดนี้มากลายเป็นเกาะที่จมหายลงไปในทะเลเสียแล้ว จริงอยู่ ข้าพเจ้าอาจสละชีวิต เพื่อขึ้นไปหานาง แต่ถึงแม้ว่า วาสิฏฐีจะฝ่าอันตรายออกมาพบด้วยทุกคืน ดังนี้ก็ไม่ว่า แต่รูปการไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะไอ้สาตะเคียนทุรชาติ คงนำความไปบอกเล่าเรื่องเราลอบพบปะกัน แก่บิดามารดาของนางเป็นแน่ ด้วยต่อมาไม่ช้าก็ปรากฏว่า วาสิฏฐีถูกกักตัว ไม่ให้ออกมาเที่ยวเล่นที่ลานในเวลาเมื่ออาทิตย์ตกดิน แล้วอ้างว่าจะเป็นอันตรายแก่ร่างกาย เพราะเพิ่งหายเจ็บได้ใหม่ๆ ด้วยประการฉะนี้ ความรักของเราก็เสมือนไร้ที่อาศัยเสียแล้ว แต่ก่อนนี้อาจพบกันได้ลับๆ ไม่มีใครรู้ และไม่ต้องกลัวใครเห็น บัดนี้จะพบกันได้ แต่ในที่เปิดเผยให้โลกเห็นได้สะดวก ข้าพเจ้าได้พบวาสิฏฐีอีกครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง คล้ายกับว่าประจวบพบกันที่อุทยาน ซึ่งเราได้เคยพบกันเมื่อก่อนนี้เป็นครั้งแรก อนิจจา ถึงได้พบกัน ก็เหมือนว่าไม่ได้พบ เพราะลอบพูดกันได้อย่างเร่งร้อน เพียงสองสามคำเท่านั้น ด้วยมีตาตั้งร้อยตั้งพัน คอยมองดูเรา วาสิฏฐีได้ขอร้องให้ข้าพเจ้าออกจากเมืองไปเสียทันที ด้วยจะมีอันตรายร้ายแรงมาสู่ข้าพเจ้า นางแสดงปริเวทนาว่า ไม่ควรเลย ที่นางดื้อดึงหน่วงเหนี่ยวข้าพเจ้าไว้ มิให้ออกจากเมืองไป จนเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าณบัดนี้ ตกอยู่ในปากแห่งมฤตยูเสียแล้ว บางที ในเวลาที่กำลังพูดนี้เอง อาจมีผู้ร้ายใหม่อีกพวกหนึ่ง มีผู้จ้างให้มาเอาชีวิต หากข้าพเจ้า ไม่ไปเสียจากเมืองทันทีเพื่อให้พ้นภัย ก็เท่ากับนางเป็นผู้ฆ่าคู่รักของนางเอง นางกลั้นความสะอื้นไว้ในอก จนพูดไม่ออก ข้าพเจ้าได้แต่ทำเฉย จะเข้าไปปลอบประโลม หรือเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาพรากพรากก็ไม่กล้า จำเป็นจำใจแท้ๆ แต่ที่จะพรากจากนางไปแต่บัดนั้น ข้าพเจ้าเหลืออดทนได้ จึงบอกว่า ไหนๆก็ต้องจากกันไปนาน จะหาช่องพบพูดกันสองต่อสอง เพื่อฝากฝังความรักได้อย่างไรบ้าง วาสิฏฐีทำกิริยาหน้าละห้อยดูเหมือนหมดปัญญา พอดีขณะนั้นจำเป็นต้องผละจากกันไป เพราะมีคนเดินมาหลายคน แต่อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้ายังเชื่อในปัญญาของคู่รักว่าคงจะหาอุบายให้ได้พบกันอย่างใดอย่างหนึ่ง ฝ่ายนางกำลังวิตกถึงชีวิตข้าพเจ้าจะเป็นอันตราย คงจะได้ปรึกษาหารือกับเมธินีซึ่งเป็นผู้มีปัญญา ความข้อนี้ข้าพเจ้าเดาไม่ผิด เพราะในคืนนั้นเอง โสมทัตมาบอกถึงอุบายของนางที่ได้ดำริไว้ ซึ่งเห็นผล สมดั่งมุ่งหมายอย่างแน่แท้